สวัสดีครับ ผม Danny จาก fitwhey.com นะครับผม วันนี้ผมมารีวิวอาหารเสริม Vita Strong ตัวที่ชื่อว่า Lean Mass Gainer นะครับผม ผมจะพูดก่อนว่าตัวนี้เหมาะสำหรับใครนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ผอมนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีพุงนะครับ คือเป็นคนผอมโดยธรรมชาติ แต่ว่ามีปัญหาก็คือว่ากินอาหารไม่ค่อยไหว แล้วก็อยากจะเพิ่มน้ำหนัก แล้วในเวลาเดียวกันก็อยากจะเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับ แต่ว่าอยากจะมีปริมาณไขมันที่มันแบบว่าไม่ได้สูงไม่ได้อ้วนนะครับผม Lean Mass Gainer คือเป็น gainer สูตรโปรตีนสูงที่ มี carbo ก็จริงแต่ว่าเป็น carbo ที่ดีนะครับ แล้วก็มี fat ที่ดีนะครับผม โอเคเข้าเรื่องกันเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับใน1เซิร์ฟเนี่ยจะให้เราถึง 600 แคลอรี่นะครับผม 600 แคลอรี่นะครับผม แล้วก็ไอตัวแคลอรี่ที่เนี้ยมันจะมาจากตัว trademark ที่ชื่อว่า Glycofil นะครับผม ก็คือจะเป็น คาร์โบไฮเดรตสูตร blend นะครับ เป็นอย่างดีนะครับ มีทั้งย่อยไวย่อยช้า แล้วก็ย่อยปานกลางนะครับผม ฉะนั้น 600 แคลอรี่พวกนี้จะมาจาก แคลอรี่คุณภาพทั้งนั้นนะครับ มีโปรตีนทั้งหมด 65 กรัมนะครับ โดยตรงนี้เป็น True Protein นะครับผม เป็นโปรตีนแท้ปราศจาก AMINO SPIKING นะครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่า AMINO SPIKING เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ AMINO SPIKING มันเป็นเรื่องอารมณ์ประมาณว่าวิธีการปลอมเปอร์เซ็นต์โปรตีนนะครับ ซึ่งมันไม่ค่อยขาวสะอาดเท่าไหร่ แต่ว่าผมได้อธิบายไปแล้วว่าในอุตสาหกรรมนี้มันมีวิธีนี้แล้วเขาทำกันยังไงนะครับ ผมบอกได้เลยว่า weight gainer นี้นะครับผมตั้งใจที่จะทำให้คุณใหญ่ ให้คุณได้รับแคลอรี่โดยง่ายก็คือ 600 แค่ shake แป๊บเดียวกินเนี่ยนะครับแต่ไม่ได้ทำให้คุณอ้วนนะครับที่บอกงี้ได้เพราะว่าคุณต้องดูที่เวลาคุณดู weight gainer คุณดูที่ปริมาณน้ำตาลนะครับฉะนั้นเนี้ยจะมีน้ำตาลเพียงแค่ 3 กรัมนะครับเมื่อเทียบกับขนาดช้อน160 กรัมนะครับฉะนั้นเมื่อคิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับเพราะว่าเราต้องคิดทุกอย่างออกมาให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับจะน้อยกว่า 2% ที่สำคัญก็คือ 0% trans fat นะครับผมก็คือไม่มีไขมันอิ่มตัวแบบแย่ๆนะครับส่วนผสมทั้งหมดนะครับมาจากโปรตีนเพียงแหล่งเดียวเท่านั้นซึ่งนั่นก็คือเวย์โปรตีนก็เป็นแหล่งโปรตีนที่ดีที่สุดแล้วก็แพงที่สุดแล้วก็ไม่มีพวก soy protein ที่ผสมเข้าไปเพื่อลดต้นทุนนะครับผมเพราะ soy protein นี่มันแบบ มันไม่ค่อยดีต่อคนเล่นกล้ามเท่าไหร่นะครับผม โอเค ตัวนี้ปราศจาก FILLER นะครับผม FILLER คือพวกสารขึ้นรูปต่างๆที่เราใส่เข้าไปเพื่อให้มันแบบรู้สึกคุ้มแต่ว่าไม่มีประโยชน์ทางด้านสารอาหารนะครับผมได้ทำวิดีโอตัวหนึ่งอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง FILLER ไว้ถ้าคุณสนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับผม แล้วก็ ตรงนี้จริงๆเราจะมี4รสชาติเข้ามานะครับช็อกโกแลตวานิลาสตรอเบอรี่แล้ว cookie and cream แต่ตรงหน้าผมนะตอนนี้มีอยู่แค่รสช็อกโกแลตนะครับเรื่องต่อไปที่ผมจะพูดถึงคือ เรื่องของวิธีการรับประทานนะครับวิธีการรับประทานนะครับผมจะมี1ช้อนอย่างนี้มาอยู่แล้วนะครับในผลิตภัณฑ์และให้คุณดูตามตาราง ด้านข้างนี้นะครับผมที่จะอธิบายวิธีการทานตามน้ำหนักตัวนะครับโดยหลักๆก็จะแบ่งน้ำหนักตัวเป็น3ขั้นด้วยกันคนที่หนักน้อยกว่าประมาณ60โล แล้วก็ระหว่าง 60 ถึงประมาณ 70 ปลายๆนะครับ 77 แล้วก็มากกว่า 77 ขึ้นไปนะครับผม ก็ปริมาณมากน้อยก็ทานดูเอาปรับผลเอานะครับผม ตอนนี้ผมจะมาชงให้ดูว่ามันละลายง่ายขนาดไหนนะครับ โอเค ตัวนี้แล้วก็ที่ผมเปิดเอาไว้เป็นรสช็อกโกแลตนะครับ ก็ขออนุญาตครับ เทน้ำ ตัวนี้เวลาตักนะครับ ให้ตักแบบ1ช้อนแบบพูนๆเลย ฉะนั้นผมจะพยายามตักช้อนพูนๆนะครับ ก็คือนี้1ช้อนปกตินะครับผม แล้วผมก็จะเพิ่มอีกนิดนึงเข้าไป มันจะได้กลายเป็นช้อนพูนๆแบบง่ายๆ โอเค แล้วผมก็จะเขย่า อันนี้ที่เขย่าให้ดูนะครับ เพราะว่าคืออยากจะให้ดูว่ามันละลายเป็นยังไงบ้างนะครับผม จะได้เห็นภาพกันนะครับผม นี่ครับ ผมก็เขย่าแค่ คุณเห็นนะ ผมเขย่าแค่แป๊บเดียวเอง โอเคครับ ก็เนื้อเนียนนะครับ แล้วก็กลิ่นก็หอม รสชาติมันจะไม่หวานครับ ของ Vita Strong จะไม่ใช่รสชาติแบบหวานบาด เรื่องต่อไปก็คือ ผลลัพธ์ที่คาดหวังได้นะครับผม เนื่องจากว่านี้เป็นน้ำหนักเกนเนอร์โปรตีนสูง ฉะนั้นผมบอกได้เลยว่ากล้ามเนื้อคุณจะขึ้นอย่างคุณภาพมากกว่าคุณกินแบบก๋วยเตี๋ยวพิซซ่าหรือไอศครีม ซึ่งพวกนั้นมีโปรตีนในปริมาณที่ต่ำไขมันเยอะ แล้วก็แป้งเยอะนะครับ ประมาณสักอาทิตย์ละโลกำลังดีนะครับ อย่าให้มันเร็วกว่าอาทิตย์ละโลนะครับ โดยเฉพาะกิโลแบบกิโลหลังๆ มันจะยิ่งขึ้นยาก แต่ก็อย่าให้มันขึ้นเยอะเกินนะครับผม ให้ดูช่วงน้ำหนักตัวตามที่ข้างๆขวดแนะนำเอาไว้นะครับ แล้วก็พยายามปรับตามนั้นเอา ตอนนี้ที่เราทำมามีทั้งหมด2ไซส์ แต่อีกไซส์นึงยังมาไม่ถึง นี่คือไซส์6ปอนด์นะครับ ไซส์นี้กินได้ประมาณสัก16วัน ตีว่าครึ่งเดือนนะครับ แล้วก็จะมีใช้10ปอนด์เป็นตัวถุงมาประมาณขนาดนี้นะครับ ก็คือมากกว่าไอ้นี้4ปอนด์ ก็อันนั้นจะทานได้ประมาณเดือนหนึ่ง หรือว่าที่ผมคิดออกมาประมาณ26วันครับ ก็ลดเหมือนเดิมช็อกโกแลตนะครับ วานิลานะครับผม คุกกี้และอร่อยมากๆ กล้วยอร่อยมากๆ ผมกินแล้วนะครับ แล้วก็วิธีการใช้สินค้าตัวนี้ควบคู่กับตัวอื่น ถ้าต้องการจะเป็นตัวไหน ปกติผมแยก2หมวดครับ มีเพิ่มกล้ามเนื้อแล้วก็มีลดไขมัน แต่แน่นอนแหละ Lean Mass Gainer เอาไว้ลดไขมันไม่ได้แน่ๆนะครับ เพราะว่ามันมีแป้งเยอะ จะแนะนำเฉพาะเพิ่มกล้ามเนื้อ ก็จะเป็นครีเอทีนครับ แล้วก็เป็น BCA ก็ครีเอทีนก็ช่วยเรื่องแรงนะครับ คุณกินแคลอรี่เยอะเข้าไป คุณก็ต้องเล่นหนักๆ เล่นโหดๆนะครับ แล้วก็ทำให้คุณเล่นได้นานขึ้น แล้วก็ BCA นะครับผม BCA ก็จะเป็นกรดอะมิโนที่สำคัญที่สุดต่อการสร้างกล้ามเนื้อของมนุษย์นะครับ แล้วก็ทำให้คุณฟื้นตัวได้ไวขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สามารถผสม2ตัวนี้เข้ากับตัวเกนเนอร์ได้เลยนะครับ โดยรวมก็หมดแล้วนะครับ ผมก็ Vita Strong เรายึดคอนเซปต์เดิมนะครับผมคือ zero amino spiking แล้วก็อะไรที่เขียนไว้อยู่บนฉลากคือมีตามนั้นนะครับ ยืนยันคำเดิมครับ FITWHEY เพราะเราไม่ใช่แค่คนขายเวย์ครับ สวัสดีครับ